ทุกคนมาทัวร์สวนใน Roblox แล้วกัน ถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลยดินี่นะคะ ทุกคนนี่คือสวนของเรา คือเดินเข้าไปเลยก็มีเป็นต้นกีวีนะคะ อันดับแรกที่เราจะเจอก็คือเลิศเลยล่ะ ติดสถานะหมดเลย มีเป็นดอกไม้แต่ราคาจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ จะเป็นแบบอุ้ยมุมที่เราจัดเองนี้นั่งถ่ายรูปได้เป็นนะคะ ของตกแต่งสวนเราเองก็เป็นรถแต่ว่าขับไม่ได้ทุกคน ทุกคนใครรู้ไหมว่ามันขับได้หรือเปล่าก็บอกได้นะ แต่เราไม่เห็นมันขับได้นี่ก็ขับไม่ได้เหมือนกันให้เรามาสอนสูตรไหนแต่ส่วนใหญ่ก็ไม่ได้ใช้สูตรอะไรนะคะ ทุกคนก็แค่ ถ้าสมมติเราอยากให้ต้นโตๆเราก็แค่ปักสปริงเกอร์เข้าไปนะคะเดี๋ยวมันก็โตนะ เอาจริงๆป่ะที่แบบตังเพิ่มอ่ะส่วนใหญ่มาจากต้นไลแลกนะคะทุกคนคือแนะนำให้ปลูกไลแลกแค่ต้นเล็กอ่ะติดสถานะเยอะๆก็ได้เป็นพันล้านร้อยล้านละเริ่มจากรีวิวเทละโซนดีกว่า เรามาเริ่ม ใหม่กันหมดเลยนะคะ จากโซนนี้ก็จะเป็นนี่ต้นหัวไดโนเสาร์ต้นนี่ทุกคนอันเนี้ยติดสถานะง่ายมาก แถมถ้าติดเยอะก็ได้ก็แบบแพงอยู่นะ แล้วก็เอาไปให้อาหารสัตว์เลี้ยงในสวนของเราเนี่ยก็คือแบบว่า หลอดเต็มเลย เป็นโซนนี้เองทุกคนมีนั่งอ่านหนังสือนะคะ เป็นคนรักการอ่านแบบอ่างอาบน้ำด้วยนะคะ นี่อันนี้ก็จะเป็นต้นที่มันเคยมีอีเวนต์นะคะ ก็คือต้น Firework Flower นะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะมาจุดพลุให้ทุกคนดูนะคะ เราได้3 2 1นี่ Grow a garden นะคะ ทุกคนมันจะขึ้นมางี้ นี่ก็พอก่อนเนาะมาที่สวนแล้วนะคะ ก็ตอนเนาะเออนะนี่มีอย่างงี้อันนี้นะคะที่เพิ่งมาใหม่นะคะก็คือ Giant Pine Cone นะคะ ออกเสียงถูกไม่ถูกก็ไม่รู้นะคะ ไม่แน่ใจ แต่ว่าถ้าใครอยากได้ลูกใหญ่อย่างนี้นะคะ ก็คือแนะนำให้ปัก Master Sprinkler เยอะๆนะคะ ทุกคนเราปักประมาณ 2-3 อันเลยถึงจะได้ลูกใหญ่แต่จริงๆ ลูกมันใหญ่แบบใหญ่ลงมาด้านล่างอะแทบไม่เห็นโคนต้นเลยนะ แต่ว่าอันนี้เก็บไปเยอะแล้วเหลือไว้ด้านบน แล้วก็นี่นะคะก็จะเป็นต้นอันเดียวกับที่ซื้อมากับต้นดอกไม้ไฟเลย แล้วก็จะมีพริกนะคะ ทุกคน อันนี้ก็เป็นพริกปลูกไปเยอะมาก ก็มีติดสถานะบ้างไม่ติดบ้าง แล้วก็มีองุ่นนะคะ แล้วก็นี่ก็คือเป็นแบบว่า ทุกคนอาจจะเบื่อๆถ้าทุกคนอยากให้เราทำอะไรในเกมหรือว่าชีวิตจริงก็ลองคอมเมนต์มาได้นะคะ มีดาเลีย purple dahlia นะคะ ทุกคน ก็เต็มเลย ต้นมะพร้าวของเรานะคะ แต่ส่วนใหญ่ต้นมะพร้าวเนี่ยจะขายไม่ค่อยแพงเท่าไหร่ แต่สามารถเอามาเล่นอีเวนต์ได้แบบพวกตอน moonlit กับไอสถานะผึ้งอันนั้นนะคะ ทุกคนก็คือแนะนำให้ใช้ต้นมะพร้าวต้นนี้นะคะ ทุกคนคือจริงๆอ่ะเราไม่ได้ทำอะไรกับอันนี้เลยเว้ยคือตอนแรกใช่ไหมถอนเอาไปปกติเลยมันก็เป็นต้นเล็กไม่ติดสถานะเลยสักอย่างเลยนะทุกคนแต่ว่าเข้า map มาอยู่ดีๆมันก็กลายเป็นอันใหญ่แล้วก็สีทองนะทุกคน แต่น่าจะเกิดจากที่ตอนนั้นนะคะ เราปัก Godly Sprinkler นะคะ แล้วก็ ให้ต้นนี้นะทุกคนแต่ว่ามันน่าต้นนี้น่าจะโดนด้วยหรือเปล่าใครอยากให้เรารีวิวต้นไหนเป็นพิเศษก็บอกได้เลยนะคะใครอยากได้เทคนิคอะไรก็บอกได้นะคะทุกคนก็ใครที่เล่น quest จบแล้วแล้วก็ได้เมล็ดอันนี้ไปแล้วก็สามารถคอมเมนต์มาบอกเราได้นะคนคือเราเกือบได้แล้วแต่ยังไม่ได้เลยเหลือฟักทองคือเราไม่มีเมล็ดฟักทองสักทีก่อนว่าฟักทองจะมาขายเมื่อไหร่นะคะมันไม่มาสักทีนะทุกคนดูสิประมาณนี้นะคะทุกคนคลิปมันก็ไม่ได้ยาวเลยขนาดนั้นเนาะแล้วก็มีต้นถั่วต้นอะไรอย่างนี้ก็ ประมาณนี้นะคะคนเนี่ยชอบสถานะอันไหนที่สุดใน Grow a Garden นะคะก็ลองคอมเมนต์มาบอกกันดูนะทุกคนก็อยากให้เกิดสถานะอันไหนมากที่สุดตอนนี้นะคะทุกคนอยากให้เกิดสถานะอะไรมากที่สุดตอนนี้ก็คอมเมนต์มาบอกได้นะคือตอนนี้เราอยากให้มีฟ้าผ่ามากไม่ก็แบบว่า ไอ้ที่มันเป็นแดดส่องอะทุกคนที่มันเป็นแบบว่าแสงแดดมันคูณ 85 เลยนะทุกคนก็เยอะก็จบไปแล้วนะคะทุกคนสำหรับการรีวิวสวนเราในวันนี้นะคะก็มันเลิศเลยล่ะทุกคนนั่นแหละถ้าใครอยากให้เรามาทำอะไรอีกก็คอมเมนต์มาได้นะทุกคนวันนี้ก็ไปก่อน